ครับผม นะ แดดฮ้อนค่ะ แดดฮ้อนขี้ตมก็ เดี๋ยวอยู่ประมาณทุ่งนี้แหละ นะครับผมหญ้ากระไรดิทั้งหญ้าทั้งเขาเลยนี่ปนกันอยู่นี่พี่น้องเลย มันก็จะเกี่ยวลำบากนิดนึง ทั้งหญ้าทั้งเขาปนกันเลย นะครับผมเนาะ เบิ้งไอ้ เกี่ยวแล้วนะ แถวนี้เขาเกี่ยวแล้ว ขี้ตมข้างนั้นดินี่ พี่น้องเลย เนี่ย มันต้องเดินเอา ข้าวมาวางไว้ บนนี้นะครับผม เนี่ยเอาข้าวมาวางไว้ทั้งคันหน้าเนี่ยเห็นปะ เต็มคันหน้าอยู่ทั้งปุ่นทั้งพี่ มันเป็นตม นี่ครับมันเป็นตมมันเป็นน้ำ ทั้งห้อยหอยยางปุ่นนะ ไม่ได้ขี้ตมพี่น้องเอ้ย นั่นกะสิ โอ้ท้องฟ้าไหม สวยงามแต่ว่าข้างหลัง ท้องฟ้าอย่างสวยเลย ท้องฟ้าอย่างสวย ท้องฟ้าหนานะ โอ้ กับธรรมศาสตร์เบิงดอกหญ้าปิว แวะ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  ชีวิตนี่เป็นของดอกหญ้า ก็อันนี้เกี่ยวด้านนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผม เหลืออยู่นี่นะให้เดียวนี่แหละ เหลือ เหลือหน้าอยู่ให้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ประมาณทำนี่แหละอืม เหลืออยู่ประมาณทำนี่ ก็ได้ โอ้ อันนี้คือข่อยเมื่อยบ่แม่นหยังบ่เมื่อยเกี่ยวเข่าเลยพี่น้อง เมื่อยอัน เธอเนี่ยก็ เมื่อยยางน้ำขี้ตม ขี้ตมเบิ่ง บ่ได้ ขี้ตมติดบูดนี่ เนี่ย เนี่ยมันลมด้วยนี่พี่น้องเอ้ย ลมด้วยนี่เห็นไหมเวลาเราเดินลงไปนี่ลมติด ยกขาขึ้นแทบบ่ได้พุ่นนะขี้ตม ครับผมขี้ตมขี้ตม นี่กับดอกหญ้า พี่น้องเอ้ย ดอกหญ้าสวยๆ นะครับผมบรรยากาศดีๆ กับตรงไฮ่ตรงหน้านะครับผม วิธีบ้านๆเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาสิบ่ได้ คิดอีหยังหลาย นะครับผมนะทางนี้พี่ชายเพิ่นก็เกี่ยว เพิ่นก็เกี่ยวนี่ เกี่ยว <laughs> พี่ชายเกี่ยวเขาลมเด้พี่น้องเอ้ย นี่หมวกเพิ่นว่างไว้นี่ พี่ชายเพิ่นเกี่ยวเขาลม เพิ่นก็เกี่ยวเก่งอยู่เด้ เพิ่นก็เกี่ยวเก่งอยู่ เข้าล้มนี่มัน ทั้งเข่าทั้งหญ้าแล้วครับปุ่มใส่กันรถครับผม นะมันลมแล้วถือว่าบ่เห็นหญ้าแต่อันยืนยืนเท่าข่อยนะหญ้า หญ้ากับเขายืนเฮี้ยงกันล่องซองถ้าว่าบ่เห็นกับว่าสิโพดไปหนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอีกรอบนึง ถ้าข่อยฟ้าวข่อยก็สิปุ่มเอาสาวเอาสาวเอาคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย อีกรอบนึงกัน แต่ตอนนี้ ขออนุญาตไปกินน้ำกัน นะครับผม สุดยอดกับบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนา เห็นไหมพ่อนะ เมื่อยปะ บ่เมื่อยเล่นปะ ปวดแอวติ <laughs> บ่เมื่อยแต่ปวดแอว โอ้
คุณจะหักมัน
เออกระจังว่าหลายสิได้เอามีดมาซอออกอยู่ ตัดออกไปละข้างล่าง
เดี๋ยวไปพ่อ
ให้ข้างล่างมันโล่งๆหน่อไม้เกิดตลอดปีได้พี่น้องนี่เกิดอีกแล้วหน่อไม้ เกิดก็ แต่ว่ามันสิบ่ลำใหญ่คือยังซุ่มนี่ ซุ่มนี่ลำใหญ่ครับ
จะพัดแกงตัว ผ่านมากันแย่งกัน
พักกันยัง นี่น้ำให้น้ามีบ่
โอ้ยถ้าไป
หอมดอกผักกระแยง
ไปหามันได้รถดอกไม้แย่งกัน
บ่มีบ่หูบ่หูจักดอกผักกระแยงเป็นยังไง ไอเอานั่นไปแช่ตู้เย็นไว้ได้ไป เอา เอาหมูไปแช่ตู้เย็นไว้ได้ไป โอ้ยไปจ้ำน่ะสิว่าสอกหากินเด้บอกบอกล่ะโอ้ท้องฟ้างามพี่น้องเอ้ย เบิ่งท้องฟ้างามงาม บัดยามเขาห่มมันนั่น บัดยามเขาห่มมาแดดบด บัดยามเขาห่มมาแดด เป็นเกี้ยวเขาละแดดจ้าคือหยังนี่ หามันนี่ เนี่ย ซ้ำมัน เอาไปใส่
โอ้ยรถ
เอาคือว่าเอาไปน้ำแน่เห็นว่าไปเลย
โอ้ยรถเก็บน้ำไปน้ำ
เอาเอาน้ำไปน้ำ คือมีแล้วสองแพ็คอยู่หันกินเบิดหรอบ่
สองแพ็คกูก็ยัดเข้าตู้ไว้แพ็คนึงแล้วจะกินไม่กินละ
ผู้ละย่ำกิน ย่ำกินไปแล้วเขาจะย่างไปเอาเอาไปแช่ตู้เย็นย้อนไว้ในสองฟิตนะแกะออกกันเด้อ แกะออกกันย้อนใส่สองฟิต มันจะมีหมูแดดเดียวหมูทอดกระเทียม กับเดี๋ยวสิไปแบ่งมาเอาสิไปแบ่งเอาดอก
ใส่ช่องฟิตไปไป
ฮะ
มันเป็นเรื่องใส่ช่องฟิตที่สมุน
โอเคใส่ตู้เย็นไว้นะ เดี๋ยวเวลากินก็สิไปแกะเอาดอก เอาน้ำไปไว้เงื่อนนะครับผม เอาน้ำไปไว้เงื่อน โอ้แดดอีหลีเลยพี่น้องเลยเขาบอก
โอ้
โอ้ แดดอีหลีเขาบอก แดดกระห้อนโอ้ย ปวดแอวกับปวดแอวเกี่ยวเข่าแดดกระห้อน นี่แหละครับผม ชีวิตลูกเศร้าไห้เศร้าหน้า เนี่ย มีหมาเป็นหมู ดีกว่ามีหมูมาหมา มานี่ มานอน มา นี่ครับผม อ่ะโดดเออมีหมาเป็นหมูดีกว่ามีหมูอ่ะ เดินมา เดินมาเร็ว มานอนเร็ว โดดเร็ว โดดโดด
ออกมานอนออกมานอนออกมานอน
หลอกว่านอนหลอกว่านอน นะโดดเร็วโดดเร็วโดดพี่พี่โดดมา โดดเร็ว โดดเอ้ยโย โดดมาโดดมาโดดมา โดดมาโดดมาพี่ทั้งพี่ไหมทั้งพี่ไหมให้โดดไหมทั้งพี่ไหม เอาพี่ เอาพี่เอาโดดนะ เออเอาโดดมา อ่ะ เอ้ย โดดมา โดดทั้งพี่เว้ย ทั้งพี่ เร็วเร็วมา เอ๊ะโดดมาโดดพี่ โดดโดดโดดอึ๊บ ล็อกคอตีเขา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  ล็อกคอตีเขาเลย พ่อได้หยอกเหลือตัวเดียวครับผมอีกตัวหนึ่งตัวเมียรถชนตายแล้ว ไอตัวเมียรถชนตายแล้ว พ่อได้โอ้ย หักกันนี่ไหม หักกันนี่ไหม โดดใส่ขาแท้ว่านอน โดดใส่ขาแท้ โดดใส่ขาแท้ นี่หมาเป็นหมู ดีกว่าไม่หมูหมาหมา แต่ว่า คือเบื้องแล้วนี่คือเฮาสิเป็นหมา มวนหมูเด้เฮาสิเป็นหมาอืม ตอนนี้ผมมีคนคบแล้วก็เลยเป็นหมาหมาหัวเน่าก็เลยเดินไปต้องอยู่น้ำหมา นะครับผม นี่แหละเวลาพักแล้วพ่อได้หยอกมันเลยครับได้อยู่ตัวเดียว นอกจากกับหมาส้นตายเอ้ยรถส้นตาย มีตัวหนึ่งรถส้นตายตอนน้องต้นออมา ถ้า มันชนตอนที่วันที่พาตาทนไปหาหมอมันวิ่งตามรถออกไป ออกไปถึงถนนใหญ่ มันวิ่งตามรถออกไปจนถึงถนนใหญ่เราก็ไม่รู้ว่าหมาวิ่งตาม เออพอกลับมาแล้วก็ รถชนตายตัวหนึ่งตัวเมียก็เหลือตัวผู้อยู่ตัวเดียวตอนเนี้ยเออเหลือไอ้ไอ้วานอนอยู่ตัวเดียว อืม ยังดีได้เล่นได้หยอกมันอืมมันอาจจะซน ไม่ใช่อาจจะซนหรอกมันซนมาก ชอบกัดนั่นกัดนี่ เดี๋ยวจะหาปลอกคอมาใส่ให้มันอยู่ อืม เวลามันซนๆนั้นก็จะได้จับมันล็อกใส่โซ่ตีเลยนะ <laughs> ทารุณ ไม่หรอกเอาปลอกคอมาใส่ให้มัน จะได้รู้ว่าเป็นหมาหมามีคนเลี้ยง โอเคนะครับผมเนาะ ก็ คือเก่าละอืมบ่มีหยังดอก สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ โอ้เตรียมผ้ามาอาบน้ำพร้อมติ
เกี่ยวขึ้นไปอาบน้ำกัน
เออ
โน่เนาะ เดี๋ยวจะไปอาบ
เออเกี่ยว โอ้ หนาวเด้เมื่อคืนนี่
หนาวแล้ว
โอ้เกือบอาบน้ำบ่ได้ยังวะ ได้มากระโดดเชือก สิบนาที เหงื่อออกค่อยไปอาบน้ำได้ยังวะเมื่อคืน กลางคืนกลางวันละแดดร้อนนะกลางคืนแล้วก็หนาวหนาวครับผมอืมยังสี่หาสาวๆมากอดอยู่